สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาวาดรูปธรรมชาติบ้านนอกกันต่อนะคะ มาจ้า มาวาดทะเลกัน ตอนที่3จ้า
แม่ครับ
ครับ
แล้วหนูมาผ่านถนนพังอ่ะ และลูกก็พาหนูขึ้น
มันไม่รั่วปะ
เลย
เนินที่มันเป็นหนักๆแล้ว
ไหวแล้ว ของพี่เหรอ
ไปโดนศาลเจ้า ศาลเจ้าข้างบนตรงนั้นอ่ะ
อ๋อ
ไม่รู้
อะไร
มันต้อง
ใช่
เอ๊ะแต่พูดถึงช่างก็น่าจะทำให้เนาะหรือว่ามันรอคิวเปล่า
พาขึ้นเนินหนักมาก แม่ครับ ทำยังไงดีอ่ะเด็กๆ
ครับ
ตรงไหนอย่างเดียว
พาขึ้นเนินเด็กๆพาคุณครูขึ้นเนินหนักตรง
งั้นบอกเขา
อือฮึ
เนี้ย
อยู่ประมาณเท่าไหร่
เป็นร้อยเลยอ่ะ
อืม
กว่าถึง แม่สูงไหมแม่เนินเนี่ย
อือฮึ สูงสูง
ก็ทำสูงนะ
อืม
ไม่รู้เด็กๆจะไปทำไม
อืม
ตรงไหนอ่ะ
กำลังนึกภาพอยู่นะคะ เอ๊ะมันจะเหมือนตัวอะไรบ่เนาะ แล้วแต่วาดธรรมดาก็ได้เนาะ
ท่านน่ะคุณครูจะ
วาดคลื่นม้วนแต่เขาไม่เป็น
ท่านน่ะคุณครูจะกลับลงนะครู อยากไปกลับ
ไปเรื่อยนะคะคุณแม่เอง
ได้ จะไปเจอกลับตรงนู้นกลับย้อนกลับเลยนะ อยู่ตรงนู้น ครูพาไปดูว่ามันอยู่ตรงไหน
อ๋อมันก็ลึกอยู่นะพี่
ผ่านไปแล้ว2 นาทีนะคะยังไม่ได้อะไรเลยนะคะ
ลึกฝาเลยอ่ะ เหรอ
วาดแบบง่ายๆนะคะ อย่าไปคิดอะไรมากนะคะ
มันต้องทำได้เป็นฝาที่สามนี่หว่า ใช่ป่ะ อ๋อฝาที่เตอร์ เอ๊ะมันน่าจะทำได้มันไม่ทำให้แล้วนะเตะคนไหม
มันอยู่ตรงนู้นแล้วไม่ไปแล้ว
เตะคนนะงงว่าหรือว่างานมันเยอะมันให้รอหรือเปล่าเรารอกัน
พระอาทิตย์หน่อยนะคะ
งานมันก็จะ บ้านเราก็มีแต่ไปไกลๆหมดนั่นเลยพี่ อืมแล้วแถวนี้ก็ไม่ค่อยมีช่างเลยเนาะ
เจ้าหัวทองลูก ถ้า เด็กจะมาก็มา
แล้วพี่ซื้อฝาชุดนั้นมาเท่าไหร่น่ะ อืม3,500
เจ้าหัวทอง
นะ
<coughs> แรงเงานิดนึงนะคะ
บ้ามันบอกซื้อฝาใหม่ถูกกว่าจะถูกกว่าได้ไงทำฝาใหม่มันต้องถูกกว่าดิ
นานมาแล้ว
แล้วมีอู่เดียวพี่นะ แล้วมันทำเครื่องมาส่งไปทำที่ไหนมาเปิดดูไหม
ขอกลับบ้านได้ไหม
ช่างมีไงไม่วะ
มันไม่ได้ บ้านเรา เขามีแม่ราชินีลูก แม่ราชินี คืออะไร
มันก็เออมันก็ไม่ต้องฟอกก็ได้มันก็แบบว่า เออกินทิ้งก็เลยก็ได้ แต่มันจะทำให้หรือเปล่าว่าปัญหา ไอ้ของมันไม่น่าทำแล้วเราไปเสียตังค์เหรอ
ทำไม ก็เพราะว่า มันไล่ไปที่เนี่ย
เสียตังค์ งง
มัน
เออ
มาถ่ายรูปแล้ว กูทำเหมือนเรื่องกู
ก็ต้องหาช่างไม่ได้เลยพี่
มาแล้วนะ
แล้วเราต้องลองส่งไปทำให้เขาทำดู
กูด้วย เพราะว่า
ไอ้โน้ตมันส่งให้อ่ะเออโน้ตมันเคยส่งพ่อส่งอะไรไปทำอ่ะ
ได้ด้วย
พี่คุยกับโน้ตบอกว่า งง งงเลยผม ปวดหัวเลย แล้วแค่ตีบ่าวาล์วใหม่แล้วก็เปลี่ยนหลอดวาล์วแค่นี้มันให้ซื้อใหม่มันบ้าเปล่าวะ เออแต่ของเก่ามันน่ะผมก็ได้ซื้อใหม่อยู่ ก็ถึงว่าดิ
ไอ้ที่มัน
อะไรของช่างงงว่ะ โอ้โหไม่ใช่ซื้อใหม่เงินจะไหวเหรอวะ
โอ้ โห
บ้านเรา แล้วแถวนั้นมีอู่ มีกี่อู่ไปทุกอู่แล้ววะ
บอลลี่ แล้วทำไมไม่ ผลไม้มาให้ของเจ้าดูก่อนล่ะ
ไปหมดทุกอู่แล้ว
ถ้ามีอะไรจะเอามาให้
เออไปทำอู่มอไซค์เลยพี่
เหรอ
ลองให้อู่มอไซค์มันทำให้
แต่ว่า ไม่ ไปหา
แต่ว่าพี่มีวาล์วไว้เปล่า
โอ้ว่า
อืม
ขอผลไม้หน่อย
ลองไปถามอู่มอไซค์ถ้างั้นมัน
เลย ไม้
จะต้องให้เราสั่งวาล์วมาหรือเปล่า เพราะบางทีเวลามันเปลี่ยนหล่อวาล์วมันต้องดูแกนพวกมันพวกนี้มันน่าจะมีเครื่องมือวัดอยู่แล้วมั้ง
ก็ใช้ได้ ก็ใช้ได้
เออพี่ลองไปดูอู่มอไซค์อ่ะบอกมันว่าเปลี่ยนบ่าวาล์วไปเลย
หรือจะใช้ได้อย่างไร จะเป็นทุกสิ่งก็ตาม
เดี๋ยวเอาใหม่นะเอาใหม่นะเอาใหม่นะ
ลองไปดูเออลองไปดูอู่มอไซค์เลยพี่ ต้องลองอ่ะไม่ลองไม่ลองก็ไม่รู้อ่ะ ลองไปเข้าดูได้หลายอู่ ก็ถ้ากลับที่พี่เห็นอาการก็คือเปลี่ยนบ่าวาล์วใช่ไหม เปลี่ยนบ่าวาล์วบ่าวาล์วมันจมไปลึกไหมประมาณมิลนึงได้ไหม ที่ว่ามันจมลงไปมันจมไปลึกไหม เออเป็นแผล มิลนึง อืมอืมเจอเป็นแผลลึกลงไปนะ เออ ลองไปหาอู่มอไซค์เลยพี่ถ้าอู่ อันนี้มันไม่ทำมันเหมือนมันจะแบบทำมันพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนแบบว่าทำไปยกเครื่องไปทั้งตัวเหมือนไม่ทำให้อ่ะ รู้มากเลยพวกเนี้ย ใช่ถ้ายกเครื่องมาทั้งตัวไม่แน่ อืม เพราะฉะนั้นต้องลองไปหาอู่มอไซค์อ่ะ พี่ต้องลองวิ่งวิ่งดูหลายๆอู่อ่ะ
ไม่มีงาน
อ่าครับผมถามโน้ตอะลองถามโน้ตดูโน้ตรู้จักอู่ไหนบ้างไหม อ่าโอเคครับผม
ไม่ตัว เจ้าและเด็กเด็กเธออยู่ แต่ไม่พาหนูขึ้นเลยนะ แม่พาหนูขึ้นเลย แม่พาหนูขึ้นเลยนะคะ ไปหาคน ก็ มันพารู้ ว่าศาลเจ้านี้มันเก่ามานานแล้ว และพาขึ้นเลยและพาหลานขึ้นเลยมา
คุณแม่เอมก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ <coughs> เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วาดหอยวาดน้ำทะเลเอาแค่นี้ค่ะ แรงเงานะคะ ก็ ครั้งที่4เดี๋ยวเรามาวาดนกกันนะคะ นี่วาดหอยแล้วนะคะ <coughs> แม่เอมก็ไม่ค่อยสบายนะคะ ไม่ค่อยจะดีด้วยค่ะ จะไปทำงานวันที่8เนี่ยค่ะ ยังไม่หายเลย เดี๋ยวจะเอา12นาทีนะคะ 12 นาทีไปเร็ว15 นาทีก็ได้ค่ะ ว่าจะเติมไปเรื่อยๆ อันนี้คือหินนะคะ นี่ซากฟอสซิล เดี๋ยว15 นาทีเราก็หยุดกันได้เลยนะคะ เรียบร้อยค่ะ 15 นาทีแล้วก็วาดหอยนะคะ แล้วก็วาดน้ำทะเลวาดคลื่นนะคะ เสร็จแล้วค่ะ 15 นาทีครึ่งก็ได้เนาะ ให้แค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ